สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยตกหนักเลยเนาะปิดไปแล้วสลบไปแล้ว
ครับ ก็อาจจะส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นผลจากทางเอกประยุทธ์ออกมาพูดนะครับ ในเรื่องของ ที่ประชุมกนง.พรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับ ว่าไม่ลดก็ได้นะดอกเบี้ย
ตายละ
นะครับ
ตกวันนี้เป็นความผิดของท่านนายก
ก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างกังวล ครับ ตลาดก็เลยค่อนข้างกังวลนะแล้วก็กลัวว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้แรงเก็งกำไรที่เข้ามาก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นแรงขายทำกำไรกันออกมา
ค่ะ
นะครับ ตัวดัชนี SET Index เองนะครับ ตอนนี้ลงมาตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าฟังเส้นสุดท้ายละ อยู่ที่บริเวณ 1,527 จุด หรือกลมๆก็ 1525 แล้วกัน ตรงนั้นจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
200 วันแบบ Expo
อืม
นะฮะ ก็เป็นฟังเส้นสุดท้ายแล้วกัน ถ้าหลุดรับไม่อยู่ ก็ไปมองแถวบริเวณ 1,500 จุดกันอีกรอบ
อืม
นะครับ
1,300เอ้ยพันเท่าไหร่นะ
1525 ดูตรงนั้นก่อนผมมองนะตรงค่าเฉลี่ย
1525 แค่นั้นเองอ๋อ
200 วัน ถ้ารับไม่อยู่ก็ลงไป 1,500 ครับ
อ๋อฮะฮะ 1,500
ครับ ก็ไปมองกันแถวๆนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับก็
ตายละ
หาหุ้นที่ มีข่าว เตรียมจะมีข่าวแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะเชิญเอายังมีหุ้นในถืออีกเอามาเอาสักตัวอีกมา
มีตัวหนึ่งอาจจะเล่นกันมาสักพักแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตัว ITD
อืม
นะครับ ตัว ITD ตัวนี้เนี่ย
ทำไมเด็กๆ ITD วะเนี่ย
ช่วงกลางเดือนนะน่าจะมีเรื่องของการเซ็นที่ทวาย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีบล็อกหนึ่งเขาก็อัปเกรดตัวเป้าหมายขึ้นไปเป็นประมาณ 12 บาท
โบกไหนมิ้ง
โอ้พูดชื่อออกรายการได้เหรอพี่มอดพูดชื่อ
ได้พูดมาเลยจะได้เช็คข้อมูลบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง
ครับก็มีของทาง paper ของทาง โบกที่ market share อันดับหนึ่งแล้วกัน
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะครับไม่พูดชื่อแล้วกัน ฮะก็เป็นนะครับเขาอัปเกรดมาเป็น 12 บาท
อุ้ยเขาทำได้แหละเพราะว่ารายย่อยอยู่ในมือเขาตั้งโหอันดับหนึ่งฮือเลยงานเนี้ย
นะครับ ครับเขาบอกว่าเขาไป
โบกใหญ่ขนาดเนี้ย
ดูโครงการที่ทวายมาด้วย
ค่ะ
นะครับไปเยี่ยมชมโครงการที่ทวายมา
ค่ะ
นะครับ ก็เลยมั่นใจอัปเกรดใหม่นะครับ
อืม
ก็สำหรับตัว ITD นะครับ ถ้ามองนะครับ แนวรับ 8.65 ย้ำตรงนี้หลายรอบนะครับ น่าจะเป็นแนวรับสำคัญสำหรับวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ถ้ารับไม่อยู่จริงๆ 8.55 เป็นจุด stop loss
ถอยนะพี่น้องถ้า 8.55 เอาไม่อยู่
นะครับ เป็นจุด stop loss เป็นจุด stop loss นะครับ ตัวนี้ถ้าจะเล่นเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
สมมุติถ้าตลาดพรุ่งนี้เป็นใจ
อืม
นะครับ ไม่ลงไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ลงไปในเรื่องของดอกเบี้ยไปละ
อืม
ถ้าพรุ่งนี้คงก็ คงจะไม่มีอะไรละนะครับ ผมเชื่อว่าคงจะไม่ได้หนักหนาอะไรมากนะแต่ผิดทางก็อย่างที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
หลุด 1525 ตัว SET Index ก็ลงถอยลงไปข้างล่างเลยนะครับ
ค่ะ
ตัว ITD ถ้าจะเล่นนะครับ ตัวนี้ก็มีตัว DW เผื่อสำหรับคนที่ต้องการเล่นเอา rebound ถ้าตลาดมีจังหวะของการ rebound
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกราฟละ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเรื่อง story แต่ว่ากราฟพอเล่นได้ก็คือตัว TPI Polene
อ๋อ TPIPL
ครับ ก็ย้ำอยู่ตรง 292 ตรงนี้นะครับ
ฮะ
น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ
อืม
ถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็มองที่บริเวณ 280 stop loss นะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่ารับไม่อยู่ละเส้นนี้นะครับเส้น
อืม
30 วันรับไม่อยู่นะครับ 292 ก็มองไปที่
ค่ะ
280 280 รับไม่อยู่
อืม
stop loss ก่อน
ค่ะ
นะครับสำหรับคนเล่นเก็งกำไรสั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะมี DW ด้วยนะครับสำหรับคนจะเล่นเอา
ใช่อ่ะมิ้งบอกมาสิตัว call หรือตัว put
เป็นตัว call ครับ
เดี๋ยวนะ TPI
TPI Pauline ครับ
PL เบอร์อะไร
TPIP 13น่าจะมีเป็นตัว call ครับเป็นตัว call
TPIP 13ตัวคอโอ้ยคอของหมายเลข13 1 2 3 4 5คอนะ เอาตัวไหนตัว04 05 06 07
เอาตัวไหนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนดีที่สุดนะฮะต้องถามทางฝ่ายนู้นดีกว่าทางฝ่าย
อ๋อ อ๋อ
DW ดีกว่านะครับ
อ๋อมีอยู่กับมิ้งป่ะ
จะอยู่กับพี่เจนะครับพี่ไม่ได้อยู่ทางผมนะครับ
อ๋อพี่เจน อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ถ้ามองเป็นตัวเล็กหน่อยนะครับเอามองตัวที่ไม่เกี่ยวกับตลาด
ค่ะเชิญค่ะ
นะครับก็มีตัวหนึ่งวันนี้ที่เขียวขึ้นมาค่อนข้างเด่นคือตัว GL
ตัวอะไรนะ
Group List นะ GL
อ๋อ GL นี่ของกสิกรเขาเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมิ้ง
ครับ ตัวนี้เนี่ย
โอ้กสิกรก็กวาดมาเมื่อวานแล้ว
ครับตัวนี้เนี่ยก็คือ ประเด็นหลักเลยก็คือน่าจะเตรียมได้ไลเซนส์ไปทำธุรกิจที่ลาว
อ๋อเขาได้อีกเหรือที่ลาวเขมรได้หมดเลยเหรอ
น่าจะได้ไลเซนส์เอาแบบเตรียมประกาศเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับแบงก์ชาติลาวน่าจะประกาศละ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ ตัวกราฟเองเนี่ยก็เบรกขึ้นไปนะครับวันนี้เบรกตรง 9.55 บาทขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกเปิด gap ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องเทรดแบบระมัดระวังนิดนึงนะครับก็มองแนวรับนะครับถอยลงมาสักนิดนึงนะครับว่าเป็น
ค่ะ 9บาท
low ของวันนี้แล้วกัน 9.95 บาทนะครับหรือเลขกลมๆก็
อืมรับตรงนั้น
10 บาทนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยยังเปิดบวกต่อนะครับก็หาจังหวะขายทำกำไรบริเวณ
ค่ะ
11 บาทกว่าๆนะครับเพราะเป้าที่ KGI ทำไว้เนี่ยคือ 12.50 บาท
12.50 บาท
อันนี้เป้าพื้นฐาน
นะคะ
นะครับทำไว้ 12.50 บาทเพราะนั้น11
ฮะ
บาทกว่าๆก็จะเป็นแนวต้านนะครับ 11.50 บาทอะไรเงี้ยฮะก็เริ่มทยอยออกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ GL Group List นะคะก็เป็นทุนญี่ปุ่นนะ
ครับ เป็นกลุ่มทุนญี่ปุ่นฮะอย่างวันนี้ก็มีข่าวออกหุ้นกู้แปลงสภาพให้กับกลุ่มทุนญี่ปุ่นกัน
อืม อื
ครับ
มค่ะเขาทำที่ลาวด้วยไหมคะตัวเอ้ยทำที่เขมร
มีครับ
ทำปล่อยให้สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์เขมร
ครับแล้วเนี่ยกำลังจะได้ไลเซนส์ที่ลาวรอแบงก์ชาติลาวอยู่
แล้วพวกเราคนไทยมีไลเซนส์ที่ลาวไหมฮะ
ตอนนี้รู้สึกยังไม่มีใครไปลุกทางนั้นแบบจริงจังอะฮะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ GL เข้าไปแทนเหรอทุนญี่ปุ่นเข้าไปก่อนเนาะทุนไทยหากินในไทยกันยังไม่พอเนาะ
ครับ
อืมอ่ะ ค่ะก็3ตัวใช่ไหมคะมิ้ง
ครับ ครับก็สองตัวเมื่อกี้ก็เป็นตัวใหญ่เอา rebound ตามตลาดถ้าตลาดมีจังหวะของการ
ค่ะค่ะ
rebound ได้นะครับ
แล้วพรุ่งนี้ตลาดเป็นยังไง
ก็ ตลาดก็อย่างที่บอกนะครับ1525รับอยู่ก็น่าจะ มี rebound สั้นได้บ้างนะครับแต่ถ้ารับไม่อยู่ถอย
ค่ะ ก็1,500ถ้วน
นะครับเป็นแนวรับจิตวิทยา
อืมเอ๊ะทำไมเขากดเรื่องนายกเรื่องเดียวเหรอกดกันแค่นี้เหรอ
จริงๆบ่ายนี้เนี่ยยังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็คือเท่าที่เช็คๆก็คือเหมือนเดิม
อืม
ว่ากลัวเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวฝั่งกรีซอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าวันนี้ที่มีข่าวเพิ่มเติมเข้ามาคือเรื่องของดอกเบี้ยไทยว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ลดอย่างที่ทุกคนหวัง
เห็นว่ามีเงินกองรอซื้อของไทยอยู่จะกดหรือเปล่าเพราะว่า ไม่รู้เกมนี้มันจะเกมยังไงอะเกมการเทรดช่วงนี้ฮะระหว่าง ต่างชาติสถาบันนะโบรกแล้วก็นักลงทุนทั่วไปนะ
ครับก็ผมมองว่า
มิ้งมองเกมยังไง
ถ้าสถาบันจริงๆเนี่ยคือส่วนใหญ่จะรอซื้อ
ตรงไหน
เท่าที่ซาวเสียงกับทาง Fund Manager นะครับ
ค่ะค่ะ
คือทุกคนเนี่ยรอให้มันย่อถึงจะซื้อ แต่ย่อตรงไหนเนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาบอกว่ารอซื้อเท่านั้นเอง
อ๋อมันมีคนรอซื้ออยู่อ่ะ
นะครับ คือรอซื้อเพราะนั้นเนี่ยจังหวะลงมาแรงๆผมเชื่อว่าน่าจะมีคนรอรับอยู่โดยเฉพาะสถาบันในประเทศ
เออเออ อ๋อ ค่ะ
ครับส่วนพอร์ตโบรกเกอร์ผมเข้าใจว่าขายกันมาติดๆหลายวันแล้ว
ขายมาตลอดทางนกรู้นะเนี่ยโบรกอ่ะนกรู้
พอขาย ครับพอขายกันมาหลายๆวันเนี่ยก็มีโอกาสนะ
<laughs> ค่ะ
ครับมีโอกาสที่จะกลับมาซื้อเหมือนกัน
กลับมาซื้อ อ๋อ
ครับ
ไอเราซื้อตลอดทางเลยนะ
ครับ
รายย่อยซื้อ
รายย่อยฮะ
แล้วมาให้ขายถูกๆตรงเนี้ยให้ซื้อมาตั้งแต่ 1,550 1,600กันเนี่ย พอจะให้ขายกลับมาให้ขาย 1,500 โอ้ย อ่ะ
ครับ
อย่างนี้แหละการลงทุนนะฮะแต่รอมีคนรอซื้อแล้วล่ะงานนี้อ่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ